พูดถึงกบพิกุลหน่อยดิครับว่ามีคนสนใจเยอะนะ
กบพิกุลเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในบรรดาทุเรียนไม่มีพันธุ์ไหนที่อร่อยเกินนะ
ใช่
พูดถึงสายประกวดหน่อยดิครับ
แล้วเนื้อเนาะเนื้อดีมาก
สายประกวดเนี่ยเขาห้ามส่งเข้าประกวด
อืม
คือเขา จะมีการประกวดที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะบอกยกเว้นกบพิกุล
อืม
อ่า
คือห้ามส่งเด็ดขาดทุเรียนพันธุ์นี้
อืม อืมอืมอืม
อ่ะ เขาจะบล็อกไว้เลยจะ
อืม
ขึ้นป้ายไว้เลยว่ายกเว้นกบพิกุล
อืม
ทั้งหมด
เพราะว่ายังไงครับเพราะสุดๆจริง
คือมันเป็นทุเรียนที่ บอกว่ามันบรรยายไม่ได้อ่ะมันอร่อยอร่อยสุดๆ
ก็ที่เอาลูกไปรีวิวแต่ละครั้งนะโอ้โหมันสุดยอดจริงผมคุณเนื้อก็แยะเม็ดก็รีบ
เนื้อมันเนียนเนื้อมันละเอียดมันเป็นครีม
เนื้อมันเนียน แล้วลูกก็ใหญ่ลูกก็โต แล้วก็โอ้โหเนื้อมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะแล้วเม็ดมันติดเดียวเม็ดมันรีบเม็ดมันตายแยะยอมรับเลยแล้วเนื้อโอ้โหสวยมากเนื้อมันออกเข้ม
มันเป็นทุเรียน มันเป็นทุเรียนที่ เนื้อเข้มแล้วมัน
เนื้อเข้มออกแล้วมันจะไปออกไปทางไอ้ ออกก็ไปทางไอ้ม่วงๆนะสีส้มๆ
ๆสีส้ม สีส้ม
สีส้มเลยอ่ะ
มันจะว่าออกส้มแจ๊ด
ถ้าใครกินกบพิกุลแล้วจะไม่กินทุเรียนพันธุ์อื่นเลย
ใช่ฮะกบพิกุลเนี่ยสุดยอดเลยครับ
บอกได้เลย
ตระกูลกบเนี่ยมีกบพิกุลเนี่ย
ทั้งมันทั้งเหนียว
อืม
อ่ะอร่อยที่สุดอ่ะ
ครับ เนื้อก็สวยโอ้ชอบเนื้อ
ถ้าประกวดกันนะผมเคยไปส่งเข้าประกวดหลายครั้งเอาที่หนึ่งที่หนึ่งมาตัดสินกันอีกทีอ่ะมันกินหมดอ่ะ
<laughs> กินหมดนะ
กินหมด
ก็คือ
อ่ะ
เอาที่หนึ่งประกวดกันเอง
ใช่
กบพิกุลก็กินอีก
กินหมด
กินหมด <laughs> ทุกครั้งด้วยนะ
ทุกครั้ง ทุกครั้ง
อ่า
จนเขาทาง เกษตรเขาห้ามส่ง
ห้ามส่งแล้ว
ปิดประตูตายเลย
<laughs>
<laughs>